ครับในกรณีที่แดงนั้นบนโต๊ะสิบห้าลูกลงหลุมหมดแล้วแต่ว่าแต้มยังไม่แพ้ชนะกันนะครับเหลือลูกสีบนโต๊ะนะครับคือมีสีเหลือง เขียวน้ำตาลน้ำเงินชมพูและดำนะครับวิธีการเล่นลูกสีครับต้องเล่นตามสีตามค่านะครับเล่นลูกเหลืองก่อนสองแต้มนะครับพอเหลืองลงแล้วแทงเขียวเขียวเสร็จไปน้ำตาลน้ำตาลไปน้ำเงินชมพูและดำลูกสุดท้ายนะครับห้ามแทงข้ามครับเชิญชมครับ ครับเหลืองลงมีค่าเท่ากับสองนะครับ ต่อไปก็จะแทงลูกเขียวต่อนะครับ เขียวมีค่าเท่ากับสามครับเป็นห้าแต้ม พอเขียวเสร็จก็แทงน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนั้นมีค่าเท่ากับสี่แต้ม น้ำตาลลงไปแล้วครับรวมของเก่าห้า ก็เป็นเก้าแต้มนะครับน้ำตาลลงลูกต่อมาก็จะเป็นน้ำเงินนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับห้าแต้ม ครับรวมของเก่าเก้าเป็นสิบสี่แต้มครับน้ำเงินลงก็จะเป็นชมพูชมพูแล้วก็ต่อด้วยดำถ้าลงนะครับ ครับถ้าดำลงนั้นเป็นยี่สิบเจ็ดครับสรุปก็คือตั้งแต่เหลืองถึงดำเนี่ยฮะค่าของสีรวมกันมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับ